นี่ครับเรากำลังทำการอัปเกรดนะครับตัวอะไรฮะ Dell
อืม
Dell Optiplex
ไม่ใช่
Dell Precision T3610 นะครับ
Transition
อัปเกรดครับตัวนี้เป็น Xeon นะครับต้องใช้การ์ดจอ
Display Point
USB port นะครับ นี้เป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิปแรกของปีครับเป็นคลิปที่ 3 ที่ 4 ของปีแล้ว อ้าวไม่ใส่ฮาร์ดแวร์มันเหรอ
ต้องไอ้นี่ก่อนพี่โค้นก่อน
อ๋อจะคนฮาร์ดดิสก์ก่อนเหรอ
ใช่ครับโค้นก่อน
มาเชิญครับ
โอเคครับ
ไปเอาตัวนี้ขึ้นให้หน่อย คีย์บอร์ด เอ้ย ว่าจะถ่ายโอน
เครื่องใครอ่ะ
นี่
เครื่องส่วนตัววะเนี่ยนะ
เดี๋ยวโอนทำการโอนข้อมูลก่อนใช่ไหม
สายหลอกสายแลน ยาวสักเส้นหน่อยดิเอาไม่ใส่วะ
โคนก่อนต้องโคนก่อน อุปกรณ์แช่เกตคือ นี่
มีฮาร์ดดิสก์นะครับ
ครับ
โอเค โอ้นี่เป็นแรม EEC นะครับ โอเคนี่ฮาร์ดดิสก์
อันนั้นเปิดอย่างวะนะ
ยัง
ไม่ใช่ Windows อะไรวะเนี่ย
เปิดตรงไหนวะ
Windows 10
โอ้ Xeon มันยังช้าอยู่
เอานะไปถึงผมทำไม
อ้าวปิดเหรอทางนี้
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ในบูทใหม่เลยครับตอนนี้ นี่แซมเสียบแล้ว
โอ้ยนี่เขาอัปเดต Windows เองนี่หว่า
จะใช้โปรแกรมอะไรโคน จะใช้โปรแกรมอะไรโคน
หยิบไปได้
ยากนะ ก่อนนะก่อน
จะทำการโคลนก่อนครับ เป็นคน SSD รุ่นนี้ โอ้ กัดเร็วดีมากเลย
จะมีกี่ไดเนี่ย
ฮาร์ดดิสก์มันคิดเท่าไหร่เนี่ยจริง
ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้กิกหนึ่งฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ อันนี้เต็มๆเลย1กิก เท่าไหร่วะ
ลองดู Device Manager ดิจะได้ดูมีกี่ลูก Manager
มี2ลูกมั้ง เออใช่
นี่ไง โอ้โหเพิ่งจะมา อันนี้มี2ลูก
ใช่มี1เท2ลูกเลยว่ะ อันนี้มันงานเขาอันนี้มันวิ่งเอาแค่อันนี้ไปแล้วกันงานเขามันวิ่งได้อยู่แล้ว
ก็เอาเฉพาะไดซีดิตัวบูตอ่ะ
ใช่เฉพาะตัวนี้ไงได้ศูนย์
ถ้ามันบูตเร็วแล้วเขาอยากได้เร็วๆค่อยซื้อ SSD ลูกใหม่ มาเพิ่ม
แต่ตัวงานตัวนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกแล้วเขามองว่าเครื่องมันเปิดช้ามั้ง
โอเค
เครื่องมันเปิดช้าก็เอาได้ศูนย์อย่างเดียว
ก็ทำการ
ลง
ใช้โปรแกรมครับ
โปรแกรมก่อน
โปรแกรมอะไร
เดี๋ยวนะ นี่
อ๋อถ่ายได้ใช่ไหม
TB ฟรี
เนี่ย
โปรแกรมอะไร
TB ฟรี ไม่รู้คืออะไรโปรแกรม TB ฟรี
ใช้ตัวนี้แหละ
โอ้ ESET
ตัว EZ นะตัวย่อมัน
SUS นี่แหละ ที่เราที่ใช้อันเนี้ย ตั้งเรียบร้อยแล้ว
อยู่อ้อมน้อย ตำบลอ้อมน้อย อ้อมน้อยเสี่ยงไหม
ไม่รู้เลย
อ้อมน้อยที่
เสียงมั้ง
นี่ใช้แค่ฟังก์ชันนี้
อ๋อฟังก์ชันโค้ดครับ
ใช่แล้วก็เปิด
อ๋อ นี่เปิดเหรอ
ไม่เปิดครับ
เอ้า
เปิดเดี๋ยวก่อนดูหาดูว่ามันเจอหรือเปล่าพี่ นี่อะไรวะเนี่ย เอาแค่นี้นะเอาแค่ OS พอ
มัน format หรือยังไง
ยังไม่ได้ format มั้ง
ไม่คนทั้งลูกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดินะยังไม่เจอฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่เลย
เจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเป็น MRT เนาะ นี่
format เลย
format ก่อน new ไม่ต้องคิดมาก ไป
ถึงบอยครับ
นะครับเข้าโปรแกรม
แล้วทำไมฮาร์ดดิสก์เขาเยอะจังวะ
สองลูก อันนี้ก็มีสองลูกอ่ะอีกลูกหนึ่งก็เก็บงานอีกลูกเอาไว้ OS
บูทอย่างเดียว
เอา OS อย่างเดียว
ไม่มีคนทั้งลูกเลยวะ
ก็นี่ไงก็เอานี้ไง
อ๋อเหรอ อ๋อทั้งลูกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันมี99นี่ ต้องเป็นอันไหนวะเนี่ย
โคตรผิดลูก
นี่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 ศูนย์นี่ศูนย์ ไปอันนี้ อันนี้มันขนาดเท่าไหร่931ใช่ไหม ตรงอันนี้ติ๊กอันนี้ก่อน เลือกต้นทางก่อน
ซอสต้นทาง
นะครับเลือกต้นทางก่อน
destination กับปลายทาง next
ไปแล้วก็กด next
เออเนี่ย destination
แล้ว แล้วก็เลือกอันนี้
ปลายทาง อันไหน
ดิสเป็นใหม่
อ่า
แล้วก็ next
Target มันข้างบน
โอเคอันนี้เรียกว่า target นะครับ
ครับแล้วก็ next ครับ
ครับ
แล้วมันก็จะถามว่าใช้พื้นที่เหมือนกันเลยไหมหรืออะไรเลยไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเพราะมันได้แค่นี้ก็ process ครับ แล้วก็มันก็ถามว่าถ้าข้อมูลมันมีปัญหาอะไรไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
อืม
ก็กด yes ไปมันก็
รอ
รอครับคลิป
อันนี้คือยาวๆเลยใช่ไหม
ถ้าเป็น USB 3.0 ก็ไม่นานหรอกแต่ถ้าเป็น USB 2.0 ก็นานหน่อย
ยาวเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกนะ
เวอร์ชันไหนวะนะ
โอเค ตอนนี้ได้70%แล้วครับ ยาวๆเลย ติ้วติ้วติ้ว เสร็จแล้วนะครับมันจะทำการพลิกเครื่องนะครับดูว่าจะบูตเร็วขึ้นไหมนะครับ
ดาวเครื่องก่อน ดาวเครื่องก่อนครับ นี่เราจะใส่แรมกับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ เราจะใส่แรมกับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ
ครับ
ขึ้นแบบแล้ว ดึงไฟออกดึงไฟออกเพื่อความปลอดภัย
สำคัญต้องดึงไฟออกด้วยนะเพื่อความชัวร์นะ
ครับ
ไม่มีไฟเลี้ยงครับ
เปิดเครื่องขึ้นมา
นี่ เดี๋ยวขอถ่ายนะครับ นี่ กล้องเนียนมาก เอาเลย
ครับอันนี้เราก็เปลี่ยนแรมก่อน ตัวนี้แรมอยู่ไหนวะ ส่วนอันนี้ออกก่อน ลองดูอ่านเห็นครับว่าให้เขาใส่แรมให้ใส่ตรงไหนบ้าง ก็จะเป็น นั่นไหนวะตรงนี้นะ
ใช่ใช่ดูแล้วอ่านดูแล้ว เดี๋ยวแรม
1 2 3 4
ใส่เป็นคู่เหรอ
นี่ไงพี่วิธีการใส่แรมของเขาต้องใส่เงี้ย
หนึ่งสองแล้วก็
1 2 3อยู่ตรงนี้ 4ตรงนี้
เออ อืม
แต่เราใส่แค่2ตัวครับเบอร์1กับเบอร์2
เหรอแล้วอันเก่าถอดออกเหรอ
เราถอดออกครับมันคนละรุ่นกัน
อ๋อเหรอมันช้ากว่าเหรอ
เดี๋ยวมันนี่ไงเดี๋ยวมัน
มันคนละมันไฟวิ่งคนละแบบมันจะไม่รวนใช่ไหม
ใช่ จะวิ่งคนละแบบครับ
นี่ครับใส่แรมนะใกล้กับ CPU เลยนะครับ
นี่ถาดอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถาดรองแรมถาดครอบแรม
ไม่ใช่เข้าแรมให้ลมมันผ่าน แรมเก่าแล้วก็ถอดออก
แรมเก่าเท่าไหร่นะ
แรมเก่ามันเท่าไหร่เอง นะครับ
แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหมเนี่ย
เก็บไว้ครับ
เออดีเก็บไว้เลย
แรมเก่ามันมี4ตัวตัวละ เท่าไหร่4กิก
ว้าเออดีดีเก็บไว้เพราะพี่มีซื้อเซิร์ฟเวอร์พี่จะไปใส่เครื่องพี่
นะ4กิก ต่อมา
โอเค
ฮะ
เข้ากล้องไปแล้ว คุยเลย เนี่ย
นี่แรมครับเป็นแรมตัว16กิก2ตัว
นี่ ECC RAM นะครับตัวนี้นะโอเคคือใส่2ตัวจบเลย
ครับใส่2ตัวครับแต่เราต้องมาดู รุ่นนี้แล้วต้องดูถาดฮะ ใส่ตรงไหนบ้าง
หนึ่งสล็อตไหนอะ
ปรับตรงไหน ยังไง อ๋อหันข้างบนทางนู้นต้องเป็นตัวนี้
ไม่ เออ
กับตัวนี้
เออ
ตัวนี้กับตัวนี้
เออ
2ตัว
เดี๋ยว ดูว่าจะเจอแรมเต็มไหมแล้วก็ดูว่ามันจะบูตเร็วขึ้นไหมนะครับ นี่คือการอัปเกรดเครื่องเร็วนี่การ์ดจอเป็น Quadro นะครับนี่
ตัวนี้เป็นเครื่องใช้ทำงาน ในเบอร์หนึ่ง
อันนี้ ทำ3แบบ 3D นะครับเขียน 3D CAD นะเขียน CAD นะ
เขียนแค่ นี้เราไม่ได้ใช้ฝั่งนี้ไม่ใช้แล้ว เราก็ใช้ฝั่งนี้ เป็นตัวนี้
อันนี้ในรอบปีแรกในการถ่าย เครื่องคอมเนี่ย
นี่
CPU ถือว่าแรงนะ แต่ว่าเครื่องนี้ก็ประมาณ7ปีที่แล้วนะถึงไหม5ปีที่แล้วถึงไหม
น่าจะถึงนะพี่ ผมก็จำไม่ได้แล้ว นี่ก็ใส่ตัวเขาเรียกว่า
ที่รอบครอบแรม
ครอบแรม
ต้องเอานั่นลงก่อนนั่นแหละผมเอาลงก่อน
ที่ไหนวะตรงนี้
ใช่เหรอ
มีสองตัวละ
มีสองตัวไง ใส่ผิดข้างว่ะ
บนก่อนกัน ตามนี้อันนี้
ไม่ใช่เอาตูดลงก่อน
อ๋อนี่อยู่นี่
มันมีเดือยอยู่
นี่ตัวหนึ่ง
มีเดือยอยู่เนี่ย เดือยอยู่เนี่ย
ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เลื่อยตัวนี้ นี่ไหลก็ไป
มาดูดดิ มาดูดดิ
เอ้าไม่ได้สั่งเขา
ไม่สั่ง ว่าสั่งอยู่เดี๋ยวแช่เย็นไว้อยู่
โอ้
เอา
นี่ครับเสร็จแล้ว
โอ้น้ำใจไม่มีเลยว่ะ
นี่เราก็ใส่อันนี้ครับเหมือนเดิม card reader
คนไม่มีน้ำใจ
นี่ฮาร์ดดิสก์ครับดูก่อนว่าลูกไหนเป็นลูกไหน ต้องดูก่อน
อ๋อดูก่อนดูเนี่ยเป็นพวกไหน
ลูกไหนก่อน
นี่มันบรรยายเก่งนะบรรยายก็จะ
ดูก่อน นี่กดตรงนี้ออก ดูก่อนว่า <laughs> เบอร์ไหน
สตาร์ทไหนใช่ไหม
อันนี้
อย่าถอดถูกนะครับ
อันนี้ นี้ นี่ SATA 0เราต้องไปที่ SATA 0ก่อน SATA 0ครับอันล่าง
ล่างนะโอเค เราจะถอดด้านล่างลูกแรกในการบูต Windows นะครับ
นี่ SATA 0 อันละ1 SATA 0ครับตัวล่างตัวนี้ ดึงออกมาก่อน
อันนี้เป็นของ Seagate นะครับ1 เทราไบต์บาโคล่า
ว่า
อันนี้เราต้องการ DIY เพราะว่ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกเล็กนะจะใส่
ใช่
rack ไม่ได้ เราต้องใช้กระดาษกาวหรือสกอตเทป
รหัสกาว
นะครับติดเข้าไป
แม่กระดาษกาวมาให้
โอเค ไม่ใช้ลูกตุ้งเนี่ยแปะเลยกระดาษกาวสองหน้าไม่มี
กระดาษกาวของเรามีม้วนไป
อืม เดี๋ยวร้อนๆเดี๋ยวก็ดูดออกอย่างนี้
มันไม่มี
ไม่เอาไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นไม่ได้อะไอ้
ฮะอะไร
ไอ้เขาเรียกอะไรวะ
ติดอย่างเยอะๆ
ไอ้ที่รัดเนี่ย
cable tie เหรอ
อืม
cable tie ก็ดีนะกิ่ง เรามีไหม
ไม่ถนัดไงพี่
ไอ้ที่รัดมันไม่อยู่หรือว่าไง
จะรัดยังไงอ่ะ
เออแล้วไง เนี่ยอ่ะเงี้ยก็ได้แล้วเนี่ย
เนาะ
นี่ครับเสร็จแล้ว
โอเคเราต้องตามใจคนทำเลยนบ
นี่ใส่เข้าไป
เออเอาไป
มันไม่ตกปุ๊กเหรอไป
นี่ไง
มาดูดิ โอเคใส่ได้ครับก็เอาที่ครอบลงไปต่อ ที่ครอบเดี๋ยวรุ่นนี้ที่ครอบเยอะนะครับ เอารวมครับ เอารวม
ไม่ใช่รูมัน
ตรงรู
เครื่องเขาเป็นอะไรทำไมเขาไอ้นั่นเนาะ
ช้าเราว่ามันช้ามันอยากอัพ
มันช้ามันช้า
อ๋อช้า
เปิดเครื่องครับ
เพราะว่าอันนี้เขาได้ใหม่กันไง
อ๋อ
ลองเปิด
เรามาดูกัน
ดูนะครับว่าจะพูดไหม
แก่แก่แล้วเขาก็อยากได้ใหม่กันเนาะ ยิ่งแก่ทำงานแก่พวกนี้เราอยากได้ใหม่กันเนาะ
ไฟเข้าแล้ว เปิดยังไง
เปิดอุปกรณ์ก่อน
อ๋อ
เปิดเครื่อง
รุ่นนี้ไม่มีพัดลมนะ เดี๋ยวรุ่นนี้ไม่มีพัดลม ซิงไม่มีพัดลมมันซิงยาวเลย
มีลมตรงนี้
อ๋อพัดลมตรงนี้
แล้วก็วิ่งเป่าเข้าตรงนี้ไง
มันติดแล้ว
มันจะเป็นทางลมของมันอ่ะ
ดูนะครับจะบูต ฟุตฟาสนะครับ ปรากฏว่าเราใส่ฮาร์ดดิสก์ผิดลูกนะ
ผิดลูกนะ
เลย F ก่อนครับ
โอเค
อืม ตามหาอุปกรณ์กด F1
F1 กด F โอ้กด F อื่นได้ไหม F2 F3 F4 ไม่ได้ต้อง F1 อย่างเดียวเหรอ
ไม่ได้ เข้า F2 F3 อะไรมันไปเข้า BIOS
อ๋อก็คือกด F1 อย่างเดียวนะครับใช่ไหมจะเข้าหน้าคือมุกไม่ต้องกดต่อมันก็จะโอเคเลยใช่ไหม
เนี่ย
เข้าหน้า Windows
หน้า Windows เลย
บูทเสร็จแล้ว
ก็ถือว่าเร็วนะเมื่อกี้
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เนี่ยเสร็จแล้ว
โอเคได้หน้า Windows เหมือนเดิมนะครับเอาลองดูดิว่าแรมครบไหม
ดู
โอ้32 กิกนะครับ ครบสมบูรณ์แบบนะครับ
อืม
มีการอัปเกรด
เขาได้อัพแรมไหม
นี่ไงแอม32
แรม
กิกไง
เดิมมันกี่เท่าไหร่
8
8
ฮะ
4 4 4 4 กิก
สี่สี่ตัว
สี่แผงอะ
4 4 16
16
อืม
ดู Task Manager หน่อย
อันนี้สูงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ต่อ
ยังอ่ะ
เนี่ยยังมีอีกช่อง
ไม่แรมอะ แรมที่จะอัดได้อะ
อ๋อที่ ไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่
แต่ได้กว่านี้แต่มันเกินกำ
กี่ core 4 core 8 thread โอ้โหเนี่ยสมัยนี้นะ4 core 8 thread นี่รุ่นใหม่ๆนี่ก็4 core 8 thread แล้วนะ
อืม
นี่กำลังโทรกิกฮาร์ดดิสก์อยู่นี่ครับ
อืม
โอเค
อืมอืม
โอ้นี่การ์ดจอ Quadro นะ
อืม
โอเคครับ จบการอัปเกรด Windows เร็วขึ้นนะครับ
ครับ จบการอัปเกรดครับผม เดี๋ยวก่อนเครื่องช้าวะ